เอามาฮอดแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องสุภูสุคนครับผมเฮ้ยลูกไข่เกียไก่แล้วผม เอามานี่นางม่วนก็ได้อย่างมันสู้เฮ็ดสู้พ่อกิน
นั่นได้ญาติ
ได้เนื้อหมู
ซื้อไก่พันว่ายังบ่ย่างโอ้ย
ไว้ไปซื้อไก่มาให้ย่าอีก
ไก่ย่าง
ขั้นในย่างมานั่น
ซื้อไก่มาให้ซื้อไก่ย่างมาให้ปู่กิน
ร้าน ร้านนี้เขาดินนะ
เออมีแจว
ไปมา
เอาข้อแถมแจ่วนั่นบ่
แจวไม่ต้องตำก็ได้นี่
เออ
เออ
เออแก้วซีฟู้ด
แจวซีฟู้ด
เออ
ปูม่า
อันนั้นก็นอกแข็งมาในปูมาพี่น้องไอ้
โอ้
ในปูมามาเฮ็ดสูตร
ปูม่าแล้วก็อะไรปลาหมึก
ไหน
ปลาหมึกมันแส่น้ำได้ปะล่ะเอามาย่างเลย
อ๋อแข็งปักเลยพี่น้องเลย
เดี๋ยวไปเอากระทะมาก่อน
เอา
เออซ้ำแส่น้ำก่อนนะมันละลายนี่แส่อยู่นี่
เออปลาหมึกปูมา เฮ็ดกินกันโอ้ฟังเสียงเป็ดเสียงไก่มาหน้าออนซ่อนเป็ดแล้วบัดนี้
สองกิโล
เป็ดเอออย่าเพิ่งไปกวนนั่นปูเด้อนั่นทางนั้นก็ได้
มาแล้วก็วุ่นวายเนาะ
เอาเด็กน้อยธรรมดา
เออ
อันทางพุ่นยาเพิ่นเฮ็ดเนี่ยกันครับทางพุ่น โอ้แกหมากพี่น้อง หมากเขี้ยวผู้แล้วเนาะแม่
โลละ420แล้วกระปูนะคะ
ครับ
อืม
<laughs>
จักไข่บ่ไข่เลยบ่ฮู้จัก
เอา
ปูไข่ค่ะ ในคำถาม
แข็งไปแล้ว แส่ซะก่อนมันแข็งบึกเลยนี่
ใส่ช่องพริกเมื่อคืน
ไปเปิดน้ำมันอ่ะ
มาพี่ มาพี่ลูกมา
เปิดน้ำในก๊อกมาใส่นี่
ทางพุ่นก็อยากไล่แต่เป็ดพี่น้องเอ้ยมัน
แส่มันละลายก่อน
<laughs> ปูก็เลี้ยต้นร้านย่านร้านเลอะ
ตลาดกับบ่ได้มีหยังเลย มาหน้าไปเหยียบอีกแหละ
เออเดี๋ยวจังอาบน้ำจังนั้นล้างออก ก็เฮาต้อง ทำใจอะเนาะพี่น้องมันเนาะแม่เนาะ มาที่เขาก็ต้องเล่นน่ะเดี๋ยวจังล้างยังอาบน้ำให้กันปล่อยรถเด็กน้อย
นี่แต่ขี้เป็ดขี้ไก่เต็มอยู่
ยังอาบน้ำอาบเท้า บนพี่น้อง เอา
เอาอันนี้หาไปใส่ตู้ไว้ก่อนเนาะนี่หมูนี่
ฮะ ดูพี่น้องไงเป็ดไก่
เป็ดกับไก่ เป็ดกับกา
มันกอดต้นมะฮุ่งคือแต่เดี๋ยวเพิ่นกอดซอง เอาไปเกียร์ไก่แล้วไปดูปวกอันปูเอาปวก
ดูปวกเคยเห็นปวกหรือเปล่ามานานน่ะ
ปูมันเอาปวกมาให้ไก่แล้วไปหาปวกมา
มานาได้เห็นหรือเปล่าปวก
เออมันกินดีนะพ่อเนาะ
มาขอกิน
อยากทุบคือปู่อีกจะเห็ดคือปู่
อยากทุบคือปูนะ มันมีปวกในนั้นนะลูก ลุงอันพอแล้วมันไปหาป่วงไม้ไก่หน่อยกิน มันเป็ดเล่าเนาะ
มักเขาจะได้ถ้าแนวนี้ค่ะ
เนี่ยมาเรียนทานได้ป่ะนี่ เห็นทานนะบัดนี้พี่น้อง เบิ้งนี่
แอะเม็ดเป็ดเลยนะพ่อ
<laughs> ว่าจังไดก็ว่า
บอเอะเม็ดเป็ดมาสั่น
<laughs> เอาเสียปูได้เศร้าเมียวันนี้โอ้ยตายป้านปูมันมาถือมีแต่ยาน <laughs> มันนี่จักเสียปูพาไปใส่พี่น้องเลย มันจืดมันแฉะออกมาดังพี่น่ะ
ไม่เอาไม่เอาเลยตรงนั้นน่ะ
นี่กับยากับน้องมอนกำลังเฮ็ดแนวกินสู้กันกิน
ห่วย
น้องยาเนาะ
เดี๋ยวตามพลังบวกเดี๋ยวให้ดูหน่อย
<laughs> เบิ่งเนาะพี่น้องวันนี้มายาน้ำคนอยากจับเป็ดหน่อยพี่น้องบัดนี้
เป็ดอาบน้ำ
<laughs> ยากน้ำคนอยากจับเป็ดน้อยบัดนี้เอา เล่นกับปูเล่นเล่นเลยพี่น้องไอ้ติดปูเลย เพิ่นจำได้ตะกี้เพิ่นก็อยู่น้ำปูแล้วได้หน่อย สัญชาตญาณมาเพิ่นก็จำมันก็รู้แล้วเนาะเด็กน้อย
เป็ดเนี่ย ไก่ลูกเจี๊ยบ ไก่ก็ไม่ได้ย่านคน
จักอีจุงมือปูไปใส่เดี๋ยวบัดนี้ <laughs>
ไก่ก็ไม่ได้ย่านคน
มันเป็นไก่ชนเด้ไก่ตีนะพี่น้องบ้านเราเอิ้นไก่ตีละไก่ชน ส่วนทางบนมันกับป่าบก นั่นมันก็ตีกันโหลดไก่มันเป็นสายเลือดไก่ชนอันนี้ทำอะไรจ้าลิลลี่
แฉครับ
ลิลลี่ อันเศร้าคุณแม่พี่น้องมึงนู้นรู้ล่ะ พี่น้องวันนี้จัดปลาหมึกสูตรอันปูยากินเด้อพี่น้องตอนนี้ลิลลี่กำลังทำอะไรจ้ะ
กำลังแฉมันอ่อน
แบบเอาถ่านก่อ
<laughs> มันเป็นแนวเต่ามันนั่นบ่
เตามันอ้ำมันบระบายได้ดิ
เบอร์
ท่านก็
<laughs> ร้านน้องใจ
ล้างไพ่ข้างนอกก่อดีกว่า
เอาจีดังไฟกล่องข้างนอกเอาหวานย่านมันอ่ำเนาะ
นี่ไง
บนทางนั้นก็เสริมสวยพี่น้องป้าตัว มองดูพี่น้องได้หวียามาทางไหนเอาเสริมสวยวันนี้ <laughs> เรียนกับปูเมื่อยแล้วนางเสริมสวยบัน ใส่มึงดู วันนะบ่อันนั้น อันนี้ว่าเป็นก็อยากกินดิบแน่พี่น้องพอมาสองตัว พอสามนสองตัว ให้สามนเฮ็ดจุแก้วเลยนะแม่เนาะ นี่น้ำมนต์เราก็ไปซื้อพริกผงพริกขี้หนูยังก็จะมาเฮ็ดแก้วน้ำปูน้ำปลาเอาอันนี้ถ้าพอจะกินดังไฟเฮ็ดยังอีกพี่น้องมา ว่ากิดังอันย่างทั้งนอกน้ำมาสั่นเตานะมันอ่ำแล้วสิอันดังทั้งนอกพี่น้อง ดัง อันนั้นที่กองอาญาอย่างคือไก่เราหากับปวกไม้มันกิน มันอ้วนย้อนปวกเลยนะพ่อเนาะปวกหาน้ำขั้นคู่บอเนี่ยมาพ่อ
โอ้ยมันไปเฮ็ดทางป่าออกมันอยู่น้ำมัน ป่าเนี่ยค่าเนี่ย
เออครับ
ทางป่าออกเลย
ครับพอปล่อยปูที่ใส่
บ่ตะหมาสาม
โอ้ครับ โอ้เจ้านายก็ได้เก็บกระปูแล้วไอ้พ่อนี่ ใส่มันไข่บ่มันน่ะนี่นะ โอ้ไข่พี่น้องเลย ปูตัวนี้ไข่
หลวงพ่อเราไม่ต้องแพงนะวะจ้ะ
เออ
แพงเลยครับมันปูนั่นบ่ได้โล600เลยปูไข่
กากอีไข่เต็มท้องได้แม่โชว์ดูโชว์ก่อน ปูไข่พี่น้องว่าตัว
เห็ดปูดองน้ำปลาเนาะ
เอ้ยคักกันเนาะ ไอ้พ่อกะวันๆกะย่ามว่างพ่อกะหาอันปวกมาให้ไข่นี่ล่ะพี่น้องซับให้มันสิดิพ่อ กินดีเนาะ วันนี้มันสิบ่ลึงคนบ่ไปหาเล่นเลยเด้บัดนี้ แม่น
ว่านี่ บ่เบิ่งองค์กรนี่ พัดตกลงหัวมารับยั่งท่าน
เนี่ย <laughs>
มีลงไปคือหัวดิน
เออเอาพี่น้องวันนี้กะ ก่อนสิเมียที่จากปูกับพามาเบิ่งเฮียนพาลิอยากลิลลี่อยากเห็นบ้านที่สาวมนเคยอยู่ <laughs> เนี่ยหลังเนี่ยละ เอาพามาเบิ่ง พาพี่น้องคิดฮอด ความเก่าสมัยตะกี้โอ้บ่มีคนอยู่เนาะ มันก็ หลังสีเปิดหมดแล้วพี่น้อง เป็นบ้านร้าง เป็นก็ไว้เก็บของเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้เก็บของ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เวลาก็ขึ้นฮอดบรรยากาศเก่าๆพี่น้องเลย มีตะปูมีหยังบ่
จะเปิดดูข้างในว่ามันสวยไหม
เป็นไงลิลลี่ มันไม่มีคนอยู่เฉยๆนะ ถ้ามีคนอยู่คนโมดิฟายมันก็ดี
อยู่นี่
แต่ก่อนเราอยู่นี่นะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง มันบ่มีหลอด ถ้าแม่นนั่นก็ ระวังตะปูนะลูกนะอย่าออกไป
ที่รอคนที่ประตู
เออไม่มาเจ้าเคยนอนมาเบิ่งมาหน้า มันกะหกเนี่ย
เมื่อก่อนเราอยู่นี่
มันก็ยังดีเหมือนเดิมเหรอเนาะ ไม่มีคนอยู่คนดูแลมันเฉย
ก็คนไม่อยู่ถ้าคนอยู่มันก็สะอาด
ใช่
ไม่ต้องล็อกหรอกลูก
ล็อกล็อก นี่นะโทรทัศน์หน้าก็ตั้งไว้ไอ้ลิลลี่ไอ้ตะกี้ก็ได้ ดี
นี่ไง
ดีคือเก่าเนาะ เปิดเพลงดังม่วนเทลิลลี่นี่ มันกล้องดี
มันเย็น
คิดถึงเนี่ยนะมาหน้าน้อย <laughs> เกือบกับว่าใจ ห้องกันซ้ำห้องนอนเฮาพอดีเลยเนาะ
ทำไมมันไม่นอนทำไม่ได้
ใหญ่ก็ห้องนอนเอาจักหน่อย
เหรอ
เฮ้ยเจ๊ก่อน เพื่อน
ขี้
ขี้ เออ
ขี้ตุ๊กแก
เจ็บ แม่
ปากคนโอ้ยเนาะ แต่ นั่นบ่มีคนอยู่เนาะข้างนี่มันเลยยังยศใส่เนาะลิลลี่เนาะ
แม่นถ้ามีคนอยู่กับทาสีใหม่
แม่ถ้าสีใหม่ งามหมดเลย
ทาสีใหม่
เดี๋ยว ดีว่าลิลลี่เป็นไงลูกหล่ะ
ดีแล้ว
เออ ครับ เฮ้ยจักบอกอย่างนอน ตะกี้มีเตียงนั่งอยู่นี่เด้เตียงนั่ง ตะกี้ห้องตรงนี้หน้าก็ไว้มองไว้เสียผ้าไว้เบิ่งท่อทัดแล้วนอนหน้านอนในห้องพุ่น
อีออน
ปลั๊กไฟอ่ะ
เนี่ยนวล
คันมันมีไฟมากก็เสียบปั๊บนี่ก็สำบาย หน้าก็เสียบปลั๊กนี่ละมือถือข้างทั้งนี้ตะกี้นะ
อีออนออน
ปลั๊กมีทั้งสองทางนะนี่ก็มีนี่ เสียบปั๊บ เออ จะคนบอกอย่างวะพี่น้องเอาเข้าไปจบคลิปนั่นนี่เลยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า ล้ำลึกความคิดถึง <laughs>